สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายวันไม่ได้เจอกันหลายวันหยุดไปตั้งประมาณ น่าจะเกือบสัปดาห์ได้มั้ง5-6 วันนะ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> มีเสียงว่าไม่รู้เนี่ย หนึ่งแป๊บนึงเช็คก่อน เช็คก่อนเช็คก่อนคุณตะวันสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงมั่ง โอ้โหมีโฆษณา JD Central นะ เป็นหวัดไม่ดีเลยอุ้ย หายเร็วๆนะครับ โอเค นะเรียบร้อย คือหลังจากที่ หยุดไปนะฮะก็ เนี่ยต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดปีงบประมาณครับก็เลยต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้าน <laughs> เยอะเลย แล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานบ้างหลายอย่างเลยก็เลย ต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านอ่ะ วันนี้คือคำว่าเอางานกลับมาทำที่บ้านคือวันนี้ก็ไปทำนะฮะวันนี้ก็ไปทำงานเหมือนกัน <laughs> ผมยังไม่ได้ส่ง อ๋อเป็นหวัดไม่ดีค่ะใช่ใช่คือผมยังไม่ได้ส่งต้นไม้ให้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมปริ้นที่อยู่มาแล้วนะนี่2ท่านนะครับ2ท่าน เตรียมส่งเพราะว่าที่เป็นเล็กๆเนี่ยคือต้นไม้ต้นเล็กไงที่เตรียมส่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เวลาห่อส่งไปให้แล้วพี่มนต์วิทยาเกียรติเรืองสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกคือผมทำงานมาหลายวันแล้วรู้สึกว่ามันเพลียๆนะครับมันนอนดึกแล้วก็เตรียมเอกสารเคลียร์เอกสารเคลียร์อะไรมันก็อยู่ดึกๆอ่ะมันเลยเป็นอาการเพลียต่อเนื่องมันต่อเนื่องอ่ะ คือช่วงสิ้นปีงบมันก็จะประมาณนี้เลยแหละครับจะเป็นแบบเพลียๆต่อเนื่องระยะยาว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 ประมาณนี้แหละ แล้วนู่นแหละจน หมดปีงบประมาณนะครับก็คือหลังเดือนตุลาคมซึ่งหน่วยงานราชการส่วนใหญ่ก็หลังเดือนตุลาคมเขาถึงจะ สบายหน่อยทำนู่นนี่นั่นได้นะครับมีความ ค่อยๆแบบว่าจะเคลียร์ความยุ่งยากวุ่นวายลงนะครับสำหรับหน่วยงานราชการนะฮะสำหรับหน่วยงานราชการ เป็นไงมั่งเอ่ยทุกท่านสบายดีนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะฮะ สบายดีนะสบายดีทุกท่านนะครับ คือวันนี้มันไม่มีอะไรไงแต่ว่าที่ผมเข้ามาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจะปิดงบไตรมาสแล้ว ใช่ใช่เหมือนกันฮะพอจะปิดงบเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ มันวุ่นวายอ่ะ แล้วนี่คือผมทำเอกสารนะผมต้องเช็คเอกสารย้อนหลังให้เขาด้วยมันก็เลยจะยากสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าการเช็คเอกสารย้อนหลังเนี่ยคือไล่ตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันมันก็จะยากนะครับมันก็จะยาก ยิ่งถ้าเอกสารเก่าๆมันไม่มีด้วยแล้วเราต้องหาโอ้ยากยากยังไงก็ยากนะครับยังไงก็ยาก รู้สึกมันเพลียนะมันเพลียแล้วก็ กินข้าวก็ไม่อร่อยอ่ะงานมันไม่เสร็จอ่ะกินข้าวก็ไม่อร่อยทีนี้ก็เหมือนไม่ได้กินอ่ะเหมือนไม่ได้กินข้าวครับประมาณ <laughs> ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเนี่ยดูตาเนี่ย นี่คือผมทาแป้งแล้วนะทาแป้งแล้วนะมันยังเป็นแบบเนี้ยนะ แล้วก็พวกนั้นนะครับคือเรื่องพวกต้นไม้อะไรช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ดูเลยอ่ะผมไม่ได้ดูต้นไม้ไม่ได้ดูอะไรเลยก็เลย แบบอยาก จะทำแบบดีๆมาให้พวกเราได้จับฉลากกันผมก็ไม่มีเวลาจะมาดูต้นไม้อะไรเลยต้องไปหาโน่นนี่นั่นนะครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อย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  มันเมื่อยจริงๆแหละแล้วก็ มันเป็นความอึดอัดอ่ะคือมันแบบอยากทำงานให้เสร็จอยากทำให้มันเรียบร้อยอยากทำให้มันผ่านไปได้ด้วยดีประมาณนี้มันก็เลยเป็นความอึดอัดของคนทำงานแหละครับมัน เหมือนบ่นให้ฟังเนาะเหมือนมาบ่นให้ฟังว่าไอ้นี่มาบ่นให้ฟังวะ <laughs> มาบ่นให้ฟังมาบ่นให้ฟัง เดี๋ยวผมก็ลงแล้วผมคงจะขึ้นไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่า ขอสักประมาณ15นาทีอ่ะพอหายแบบหายคิดถึงอ่ะจริงๆแล้วก็อยากจะคุยอยากจะ สนุกสนานกับ พวกเรามากๆนะครับแต่ว่าถ้าผม นั่งคุยเล่นๆไปมันก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะผมใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยชั่วโมงนึงมันจะปั่นพวกนี้ได้เยอะเลย ปั่นเอกสารพวกนี้ทำได้เยอะเลยซึ่ง มันจะ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เหนื่อย ก้มไม่ได้เลยเหรอ ทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณตะวันฮะเพราะว่าสำหรับการที่ทำงานเนี่ยเข้าใจอยู่สำหรับคนทำงานนะฮะเวลาทำงานปุ๊บเนี่ย มันต้องทุ่มเทให้กับการทำงานมันต้องใช้ สมาธิใช้ความสามารถใช้ทุกอย่างที่เรามีกับการทำงานนั้นๆนะฮะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกท่านเลยฮะคุณตะวันฮะคิดถึงทุกท่านเลยครับเพราะว่าการที่จะคุยเล่นสนุกสนานกับใคร บางคนหรือใครหลายๆคนเนี่ย มันต้องใช้ เขาเรียกอะไรมันต้องใช้ความสนิทชิดเชื้อกันมากขนาดไหนซึ่ง พวกเรามันก็หลายเดือนแล้วที่คุยกันมาก็หลายเดือนแล้วแล้ว มันมีความสนิทกันแล้วก็เป็นความที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นการ คิดถึงอ่ะคิดถึง <laughs> อยู่เงียบๆไปมันก็คิดถึงนะอยากจะคุยด้วยอยากจะพูดด้วยนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะฮะ เดี๋ยวผมก็ลงเรื่อยๆสักประมาณ10นาทีก็ลงเพราะว่าผมจะได้ทำงานต่อนะรู้สึกว่ามันจะเยอะเยอะถ้าผมยังคุยอยู่นะประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ใช่ๆเรื่องต้นไม้ไว้ที่หลังใช่ฮะ ทำงานให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรื่องต้นไม้ไว้ที่หลังเนาะ อย่างน้อยก็ได้คุยกับคุณตะวันแล้วนะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้พี่มนต์วิภาด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวผมคงจะลงแล้วแหละฮะก็เดี๋ยวจะไปหากินข้าวกินปลาแล้วก็มาทำงานต่อเพราะว่ามันเยอะมันเยอะแต่ว่าวันนี้ก็มาแวะมาเยี่ยมมาชมกลุ่มชาว ไลฟ์สดด้วยไม่ได้พูดนานมันติดปากติดตรงนั้นตรงนี้นะพูดลำบากเนาะ <laughs> นะเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนเคลียร์ให้มันจบก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เดือนนี้ทั้งเดือนแหละที่เป็นเดือนทำงานนะครับก็อาจจะมีวันขึ้นวันไม่ได้ขึ้นนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ขึ้นแหละ ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ขึ้นแหละก็อยากจะมาแจ้งไว้ก่อนเพื่อความเข้าใจกันเราจะได้เข้าใจเป็นแนวทางเดียวกันนะครับว่า ที่ผมไม่ได้ขึ้นไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่างานอาจจะเยอะแบบนี้นะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยแบบวันนั้นที่ผมลงประมาณ 5 โมงผมลงแจ้งในชุมชน 5 โมงคือ ผมเกือบลืมนะครับเพราะว่าเอกสารมันกองเต็มโต๊ะเลยผมจะลืมผมก็เลยเฮ้ยลืมไปว่ามันจะต้องไลฟ์นี่หว่าแต่ว่ามันไม่มีเวลาไลฟ์ก็เอางี้แล้วกันจะแจ้งชุมชนแต่ว่าเอ้าลืมแจ้ง มันประมาณเนี้ยก็เลยจะแจ้งไว้ก่อนเลยในตรงนี้เลยนะครับว่าที่ไม่ได้ไลฟ์เนี่ยวันไหนที่ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้แจ้งเนี่ยภายในเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้นะครับก็คือผมติดงานแน่นอนนะครับพี่ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลุง <laughs> จะมาแจ้งว่าถ้าไม่ได้ไลฟ์น่ะคือถ้า 5 โมงผมยังไม่มีปฏิกิริยาน่ะ เดือนนี้นะครับเฉพาะเดือนกันยายนเนี่ยถ้า 5 โมงผมยังไม่มีปฏิกิริยาเนี่ยแสดงว่าผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ แสดงว่าผมไม่ได้ไลฟ์นะครับถ้า 5 โมงนะ 5 โมงผมยังไม่มีปฏิกิริยาหรือผมจะยังไม่อะไรนะครับเพราะว่ามัน ไม่ไหวพี่ลุงช่วงนี้ปิดงบ นี่ เครื่องคิดเลขต้องเตรียมไว้2เครื่องเผื่อฟาวเครื่องหนึ่งนะฮะ ใช่มันก็ต้องเคลียร์จนเสร็จนะฮะภายในสิ้นเดือนนี้ครับยังไงก็ต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ทุกอย่างเลย เฮ้ย ก็ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านแล้วก็คุณตะวันด้วยที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วไปหาอะไรทานแล้วก็มาทำงานต่อ สู้ๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ จะต้องทำงานต่อไปนะฮะก็สู้ๆนะครับผมก็จะทำงานต่อเหมือนกันก็จะสู้ๆเช่นกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> เอาง่ายๆตรงนี้เลยช่วยฝากบอกต่อด้วยนะครับว่าผม งานเยอะจริงๆอะ <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย